แอร์ที่ดีไม่ใช่แค่เย็น แต่ต้องมีนวัตกรรมที่ดีที่สุดครับ ครับ ผมวินนะครับ เป็น Xiaomi Fan ทำธุรกิจส่วนตัวครับ ถ้าได้ยินคำว่า Xiaomi สามอย่างแรกที่คิดอยู่ในหัวก็คือนวัตกรรม ความคุ้มค่า แล้วก็สิ่งใหม่ๆ พอผมได้เป็นคนไทยคนแรกที่ใช้ แอร์ Xiaomi ก็รู้สึกว่า อี มันน่าตื่นเต้นมากเลย เพราะความเป็น Xiaomi ที่มีนวัตกรรมของเขาอยู่ในมือถืออยู่แล้ว พอมาอยู่ในแอร์เนี่ย เขาจะทำอย่างไรกับแอร์เนี่ย ก่อนที่จะใช้ แอร์ Xiaomi ก็คิดว่าเฮ้ย Xiaomi เขา มีแต่มือถือ พอเขาจะลองมาทำแอร์เนี่ย มันจะ ดูดีไซน์โบราณไหม จะใหญ่เทอะทะไหม แต่พอได้มาใช้จริง เฮ้ย สวยเลย ดีไซน์มีความทันสมัย แล้วก็คลาสสิก ตั้งแต่ใช้งาน แอร์ Xiaomi มา ฟีเจอร์ที่ชอบที่สุดก็คือจะเป็น Low Watt ครับ เพราะว่ามันช่วยประหยัดพลังงาน แล้วก็ยังได้ความเย็นของแอร์อยู่ ถ้าเทียบกับแอร์ตัวเก่าเนี่ย มันค่อนข้างกินไฟ แล้วก็ความเย็นก็คือไม่ ไม่ได้เย็นเท่าไหร่นะครับ จากที่เปลี่ยนมาเป็น แอร์ Xiaomi สอง เดือนที่แล้ว ค่าไฟช่วยประหยัดได้เยอะเลยครับ เพราะว่าด้วยความเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ แล้วก็มีฟังก์ชัน Low Watt ทำให้ประหยัดไฟมากขึ้นอีกครับ ของ Xiaomi เนี่ยเป็นแอร์เมืองหนาว พอมาใช้เมืองร้อนในไทยเนี่ย ก็ต้องบอกว่า Xiaomi เขาทำการบ้านมาได้ดีเลยครับ ใช้แล้วเย็นฉ่ำมากเลย อย่างตอนกลางวันที่บ้านร้อนๆ แล้วอยู่ชั้นสองเนี่ย ความร้อนจากหลังคาเนี่ยก็จะลงมา พอเปิดแอร์ Xiaomi เนี่ย ภายในไม่กี่นาทีก็คือในห้องเนี่ยจะเย็นฉ่ำเลยครับ ข้อดีของ แอร์ Xiaomi ก็คือสามารถ control ผ่านแอป Mi Home ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งเวลาเปิดปิดจากนอกบ้าน หรือว่าควบคุมอุณหภูมิแอร์ สามารถควบคุมผ่านแอป Mi Home ในมือถือได้เลยครับ การใช้งานแอปไม่ยากเลยครับ เพราะว่าทีม Xiaomi Service เวลาเข้ามาติดตั้งเนี่ย เขาจะช่วยลงระบบลงแอปพลิเคชัน Mi Home แล้วก็สอนการใช้งานทุกอย่างเลยครับ มีความรวดเร็วอย่างถ้าเราสมมุติสั่งแอร์วันนี้ พรุ่งนี้ช่างจาก Xiaomi Service ก็จะโทรมา confirm นัดเข้ามาติดตั้งได้เลยสำหรับคนที่แอร์เก่าเสียและต้องการใช้แอร์พรุ่งนี้ก็สะดวกสบายรวดเร็วมาก แล้วก็ทีม Xiaomi Service เนี่ยได้มีการอบรมก่อนที่จะมาติดตั้งทำให้เราได้รับการบริการที่ได้รับมาตรฐานครับสำหรับคนที่มีแอร์ที่บ้านอยู่แล้ว แล้วอยากจะลองเปลี่ยนแอร์ผมก็อยากจะแนะนำเป็น แอร์ของ Xiaomi เพราะว่าเขา ได้ทำการบ้านมาดีเลยครับครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรม ความคุ้มค่า การประหยัดพลังงาน และก็ดีไซน์ที่ทันสมัยกว่าแอร์อื่นๆครับ พอได้ใช้มาแล้วก็รู้สึกประทับใจกว่าแบรนด์ที่เคยใช้มาเลยครับ แอร์ที่ดีไม่ใช่แค่เย็น แต่ต้องมีนวัตกรรมที่ดีที่สุดครับ
Xiaomi.